สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอผลงานวิจัยเรื่องผลของเบอร์ไข่ต่อสีเปลือกไข่ค่ะ Effect of Egg Size on Eggshell Color โดยเจนจิราสมช่วง บุษกรแก้วยา และการดาล้อแก้วมณีค่ะ นิสิตปริญญาตรี หลักสูตรสัตวศาสตร์ คณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนครค่ะ โดยในส่วนของเนื้อหาจะประกอบไปด้วย บทนำ วัตถุประสงค์ อุปกรณ์และวิธีการ ผลและวิจารณ์ผล และสรุปผลค่ะ บทนำ การผลิตไข่ไก่เป็นธุรกิจที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งของประเทศไทย ไข่ไก่เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง หาซื้อได้ง่าย มีราคาถูก และสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายประเภท ทำให้อัตราการบริโภคไข่ไก่ต่อคนต่อปีของประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อายุของไข่ไก่และคุณภาพเปลือกไข่จะเป็นสิ่งสำคัญต่อความยั่งยืนของธุรกิจไข่เช่นเดียวกัน ไข่ไก่ที่มีคุณภาพเปลือกไข่ดีนั้น อาจพิจารณาได้หลายอย่างเช่น น้ำหนักของเปลือกไข่ รูปทรงของไข่ ความหนาของเปลือกไข่ และลักษณะผิวของเปลือกไข่ ลักษณะหนึ่งที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญเช่นเดียวกันคือ ลักษณะสีผิวของไข่ แม้ว่าสีของเปลือกไข่จะไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ถึงคุณภาพไข่ภายในก็ตาม แต่ผู้บริโภคพิจารณาสีของไข่เพื่อเป็นตัวแทนของคุณภาพเนื้อไข่ด้วยเช่นกัน โดยสีของเปลือกไข่อาจขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น อายุของแม่ไก่ สารอาหารที่ได้รับ หรือสายพันธุ์ไก่ แต่อย่างไรก็ตาม การสืบค้นข้อมูลยังไม่พบงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับผลของอายุแม่ไก่เดียวกัน ได้รับสารอาหารเดียวกัน และสายพันธุ์เดียวกัน ต่อคุณภาพสีเปลือกไข่ นอกจากนี้อาจเป็นไปได้ว่าไข่ไก่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจะมีสีเปลือกไข่เข้มขึ้นตามไปด้วย วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาผลของไข่เบอร์หนึ่ง ไข่เบอร์สอง ไข่เบอร์สาม และไข่เบอร์สี่ ต่อสีของเปลือกไข่ อุปกรณ์ หนึ่ง เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอล สอง กระดาษวัดสีเปลือกไข่ สาม เครื่องวัดสี สัตว์ทดลอง ทดลองในไข่ไก่จากไก่ไข่สายพันธุ์ไฮไลท์บราวน์ อายุ ห้าสิบเก้า สัปดาห์ โดยเลี้ยงไก่ภายในโรงเรือนระบบปิดที่ควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือนด้วยการระเหยของน้ำที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปด บวกลบหนึ่ง องศาเซลเซียส ให้แสงสว่าง สิบหก ชั่วโมงต่อวัน ให้น้ำและอาหารอย่างเต็มที่ แผนการทดลอง วางแผนการทดลองแบบสุ่มอย่างสมบูรณ์ ซี อาร์ ดี โดยแบ่งเป็น สี่ กลุ่มการทดลอง ได้แก่ ไข่เบอร์หนึ่ง น้ำหนัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ กรัม ไข่เบอร์สอง น้ำหนัก หกสิบถึงหกสิบสี่ กรัม ไข่เบอร์สาม น้ำหนัก ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า กรัม และไข่เบอร์สี่ น้ำหนัก ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ กรัม โดยในแต่ละกลุ่มการทดลองมีทั้งหมด แปด ซ้ำ ซ้ำละ สี่ร้อยยี่สิบ ฟอง รวมจำนวนไข่ที่ศึกษาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ ฟอง ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา แปด สัปดาห์ การบันทึกข้อมูล ทำการบันทึกข้อมูลต่างๆในแต่ละกลุ่มการทดลอง ได้แก่ หนึ่ง ทำการชั่งน้ำหนักไข่ไก่จำนวน หกสิบ ฟอง ต่อกลุ่มการทดลอง ด้วยเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอล สอง ทำการวัดสีเปลือกไข่บริเวณด้านป้าน ด้วยกระดาษวัดสีเปลือกไข่ที่มีค่าคะแนน เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยสิบ สาม ทำการวัดค่าสีเปลือกไข่ ค่าความสว่าง ค่าความเป็นสีแดง และค่าความเป็นสีเหลือง ด้วยเครื่องวัดสี หลังจากนั้นทำการคำนวณค่าดัชนีสีเปลือกไข่ การวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลด้วยวิธีวิเคราะห์ความแปรปรวนอโนวา ตามแผนการทดลองแบบสุ่มสมบูรณ์ และเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยด้วยวิธี ดันแคนนิว มัลติเพิลเรนจ์เทส การวิเคราะห์ทำโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติ
ต่อไปจะเป็นผลและวิจารณ์ผลนะคะ การศึกษาผลของเบอร์ไข่ไก่ต่อสีเปลือกไข่ แสดงในตารางที่ หนึ่ง และภาพที่ หนึ่ง พบว่า น้ำหนักของไข่ไก่เบอร์ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เท่ากับ หกสิบหกจุดหนึ่งห้า หกสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ห้าสิบแปดจุดสามสาม และ ห้าสิบสามจุดเก้าสอง กรัมตามลำดับ โดยที่ไข่ไก่เบอร์ หนึ่ง มีน้ำหนักไข่สูงกว่าไข่ไก่เบอร์ สอง สาม และ สี่ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ไข่ไก่เบอร์ สอง มีน้ำหนักไข่สูงกว่าไข่ไก่เบอร์ สาม และ สี่ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ไข่ไก่เบอร์ สาม มีน้ำหนักไข่สูงกว่าไข่ไก่เบอร์ สี่ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ไข่ไก่เบอร์ หนึ่ง มีค่าสีเปลือกไข่ที่วัดด้วยกระดาษวัดสีเปลือกไข่ของไก่ไข่สายพันธุ์ไฮไลท์บราวน์มากกว่าไข่ไก่เบอร์ สี่ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่ไม่แตกต่างจากไข่ไก่เบอร์ สอง และ สาม ไข่ไก่เบอร์ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ มีค่าสีเปลือกไข่ ค่าสีแดง และค่าสีเหลืองของเปลือกไข่ไม่แตกต่างกันทางสถิติ ไข่ไก่ขนาดเบอร์ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ มีค่าความสว่างของสีเปลือกไข่เท่ากับ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเก้า ห้าสิบสี่จุดแปดศูนย์ ห้าสิบห้าจุดศูนย์แปด และ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ตามลำดับ ไข่ไก่เบอร์ สี่ มีค่าความสว่างของสีเปลือกไข่มากกว่าไข่ไก่เบอร์ หนึ่ง และไข่ไก่เบอร์ สอง อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่ไม่แตกต่างจากไข่ไก่เบอร์ สาม ไข่ไก่เบอร์ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ มีค่าดัชนีสีเปลือกไข่เท่ากับ ลบสามจุดห้าเก้า ลบห้าจุดห้าสาม ลบสี่จุดสามสาม และ ลบสี่จุดสองสี่ ตามลำดับ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งมีค่าดัชนีสีเปลือกไข่สูงที่สุดอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ภาพที่หนึ่งนะคะ แสดงการวัดสีเปลือกไข่จากกระดาษวัดสีเปลือกไข่ กอไก่ ไข่เบอร์หนึ่ง ขอไข่ ไข่เบอร์สอง คอควาย ไข่เบอร์สาม และงองู ไข่เบอร์สี่ค่ะ ค่าความสว่างมีตั้งแต่ศูนย์เท่ากับสีดำถึงค่าหนึ่งร้อยเท่ากับสีขาว ค่า L ของสีเปลือกไข่มีความสัมพันธ์เชิงบวกกับน้ำหนักไข่ โดยค่า L ของสีเปลือกไข่จะเพิ่มขึ้นตามขนาดของไข่ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมีผลโดยตรงต่อสีเปลือกไข่ ไก่ไข่ที่มีอายุเพิ่มขึ้น ให้ไข่ขนาดฟองใหญ่ขึ้น จะมีสีเปลือกไข่จางลง เนื่องจากการสร้างสีเปลือกไข่ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามน้ำหนักไข่ที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม การทดลองในครั้งนี้ทำการศึกษาในไก่ไข่ที่มีอายุเท่ากัน สายพันธุ์เดียวกัน และกินอาหารสูตรเดียวกัน แต่ให้ไข่ที่มีน้ำหนักแตกต่างกัน สีเปลือกไข่ที่ได้มีความแตกต่างกัน ดัชนีของสีเปลือกไข่ในแต่ละเบอร์แตกต่างกัน อาจเนื่องมาจากความแตกต่างของค่าความสว่าง ค่าดัชนีสีเปลือกไข่เป็นการคำนวณจากค่าสีสามค่าได้แก่ ค่าความสว่าง ค่าความเป็นสีแดง และค่าความเป็นสีเหลือง ไข่ที่มีเปลือกสีน้ำตาล เปลือกไข่สีเข้มจะมีค่าความถ่วงจำเพาะ และความหนาเปลือกไข่มากกว่าเปลือกไข่สีอ่อน อย่างไรก็ตามในการวิจัยครั้งนี้ไม่ได้ทำการศึกษาค่าความถ่วงจำเพาะ และความหนาของเปลือกไข่ของไข่ไก่เปลือกสีน้ำตาล จึงควรมีการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเบอร์ของไข่ไก่เปลือกสีน้ำตาลเข้มต่อค่าความถ่วงจำเพาะ และความหนาของเปลือกไข่เพิ่มเติมต่อไป สรุปนะคะ จากการศึกษาในครั้งนี้พบว่าเบอร์ของไข่ไก่ไม่มีผลต่อค่าสีเปลือกไข่ ค่าความเป็นสีแดง และค่าความเป็นสีเหลือง ในขณะที่ไข่ไก่เบอร์หนึ่งมีค่าสีเปลือกไข่ที่วัดจากกระดาษวัดสีเปลือกไข่สูงที่สุด แต่มีค่าความสว่างและค่าดัชนีสีเปลือกไข่ต่ำที่สุด กิจกรรมประกาศ ขอขอบคุณคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร ที่อนุเคราะห์อุปกรณ์ และสถานที่ในการทำงานวิจัยในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
สำหรับการนำเสนอวิจัยในครั้งนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ